ครสั้นเรื่อง รถมอเตอร์ไซค์จับเด็ก วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรก ไปรับชมกันเลย เช้าแล้ว วันนี้วันเสาร์ไม่ไปโรงเรียน ไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า แต่แม่เราบอกว่าถ้าอยากเล่นสนามเด็กเล่นก็ต้องขอแม่ก่อน ถึงแล้วไปบอกแม่ดีกว่า คุณแม่ครับ หนูขอไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหมครับแม่ ได้สิจ๊ะ แต่ว่าอย่าไปรับของจากคนแปลกหน้านะ ครับคุณแม่ ดูรถด้วยนะ ครับ ดีนะที่สนามเด็กเล่นไม่ไกล แต่แม่เราบอกว่าให้ดูรถ ไม่มี ถึงแล้วสนามเด็กเล่น แกล้งไปจับเด็กดีกว่า วันนี้เราจะพารถมอเตอร์ไซค์บ้านเรายี่ห้อฮอนด้า ป่านนี้คงอยู่สนามเด็กเล่น แต่ว่าต้องซื้อของก่อน ไหนแล้วหน้าร้านค้า ถึงแล้วไปดีกว่า เอาช็อกโกแลตครับ สองอันนะครับ ครับ ระวังเสียวต้องขับดีๆ อุ๊ย ถึงแล้ว หนูจ้า ครับคุณลุง ลุงจะมีอะไรให้น้องกินนะ มานี่ก่อน อร่อยไหม แต่ถ้าอยากกินอีกนะ ก็มากับลุงสิ แต่เฮ้ย แต่แม่เราบอกว่าอย่าไปรับของจากคนแปลกหน้า แกต้องไป แกต้องไปกับฉัน มานี่ มานี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ลูกโดนคนแปลกหน้า โอ้ย ต้องเริ่มจับแล้ว วีวอดีกว่า ว้าว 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 ถึงแล้วไปดีกว่า นี่คุณ อะไร นี่เธอมีปัญหาเหรอ ก็เธอเป็นคนแปลกหน้าเหรอ ใช่ แล้วมีปัญหาอะไร ไปเข้าคุก สำนึก วันนี้มีงานเยอะจังเลย แม่เราสอนว่า ถ้าแม่ทำอะไรให้เราแล้วต้องขอบคุณด้วย ป่านนี้แม่คงทำงานในสถานีตำรวจ แม่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยหนู ไม่เป็นไรจ้ะลูก ไปเล่นได้ สำนึกผิดแล้ว คุณตำรวจครับ ผมสำนึกผิดแล้ว ดีมาก กลับบ้านได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับละครสั้นเรื่อง รถมอไซค์จับเด็ก วันนี้ตอนแรก พรุ่งนี้จะมีเวอร์ชั่น 2 นะครับ ยังไงก็ต้องขอจบการถ่ายทำละครสั้นแล้วนะครับ สวัสดีครับ